สบายดีพ si you know? ี่น้องมื่อนี้พาพี่น้องไปกินบุฟเฟ่ต์พาลูกๆและลานไปเลี้ยงไปพี่น้องไปรับการพี่น้องพ่อกันดีคุณเด้อพี่น้องเด้อไปดีสบายดีค่ะลาลานไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์พี่น้องอยู่ปักอง นี่พี่น้องตอนนี้กำลังมาหอดท่านสินดัดพาดันลาน้ลานมเเาเรง้เอานกเอน่สองคนเจียวเบียยูผ่านมาเ้ยงินดัมน่นี่พี่นักไปพี่น้องไปเบ่งน้ำกัน อะไรเนี่ยตาเด็กๆมา,เ,มามเรียงคนนี้เป็นแะไมือกะทะนะครับเอ้าอะไรดีใส่เฮ้ดีใส่สิอะไรพี่พี่เนี่ยไอจิตรูจิตู้อันนี้อันนี้ข้าวหวานนี่ใครจะกินข้าวหวานนี่ นี่ของหวานนี่แตงหวานแตงใครอยากกินของหวานอยู่ดีเดลยนี่ของหวานจารนี่ยนี่นี่เนี่ยถือจำอ,อ่ะเอาจานมาตั้งเาอาวไออาจารย์จะเป็นของหวานลูกิ้นเดียวเลยเราจะน่งกินลูกิ้นบ่ลูกิ้นนี่ยอะมาลูกิ้น อาเอเถี๋ถยวไม่ต่างเขาเอา่เอ,าาอ,อขอบคุเอ่เอใช่อ่อจอย่างเียสิอย่างยังเอาโรดพาเด็กๆคลียงมูกระทะ นี่พี่เนาะฟุฟเฟ่ฟุฟเฟ่เอาหมูอะไรเนาะแค่หมูแค่หมูข้างล่างหมูปลาหมึกกุ้งอย่าไน้กุ้งข้างล่างนี่เนอ่ะเอาไว้นั่นแหละเป็นยังนงละครับเอาข้างล่างอ่ะกุ้งอ่ะ าาตกอพากันตักก็พี่น้องพาล้านมากินกินหมูกระทะพาล้านชายมากินหมูกระทะพี่น้องเอาลังจากที่แล้วหายแล้วนาไม่ใช่แล้วหายแล้วนะพาหลานชายมาเลี้ยงพัดกินเออเพื่อนแดดเพื่อนว่ายจะกินหมูกระทะอ่าป้าเพื่อน เลยจัดให้อันตอนเมื่อไงกินอยู่เทียงหน้าพี่น้องมื่อนี้ยมากินอยู่ร้านอ่ามากินอยู่ร้านเพื่อนอ่าที่รูเฟย์อยู่ปักซองพี่น้องพากันมากินป้าเพิ่นเฮงหน่อยหนึ่งอ่านี่แล้วเพิ่นกาแฟพาหล,ลานมาเลี้ยงพาน้างองๆมาเลี้ยงหมูกระทะอยู่ปักซองพี่นอ้องกำลังพี่น้องกำลังตอนนี้เพิ่นกําลังกินหวานอยู่เหี้ยม เยื่อแห้งเหรอป่ะลุงว่าจะพาเปุ่นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเปุ่นคูจากบ้านฝุ่เงาตอนนี้กำลังเอามาพี่น้อง้นี่กุ้งกุ้งกับปลาหมึกพี่น้องไก่เนี่ยรอตอนนี้กินยังไปเอาหมูอะไรบอ หมูออกมาเลยแม่ตักกระตักเอาตัากมากินพี่มพอแล้วพอแล้วเอาตอนนี้กำลังพี่น้องกำลังตั้งหมอ้อเพื่อพี่น้องเลยอันนี้ก็น้องสาวอันนี้ก็น้องายนา้องใสน่าก๊าล้านาาลน้านพามาเลี้ยงหมูกระส่าพี่น้องอยู่ปักซอ,องนนะี่แหละตอนนี้กำลังพี่น้องกำลังลงมือ แบซแบป่ะเฮ้กนแซบ่ฮะกินแล้วิมเด้อิอ่และกินเต็มที่โลดตาละน้องชายมาเรียนก,กับน้องสาวตีหไปเรีนะี่ไห,หเื่อเอ้าเนมีเงไข่ใช่ไหมไข่ไหมอัใส่ไ่ไข่ไข่ กินเลาเด้อคนก่าค่ะกลาพันเลด้อกเลาอมลงไปจังไงกินล่ซีมชีมลงไปจังไงจะที่ยมก่อนดิ้มีเดกใส่เอามใส่ไมใส่ไมไตัก รอตีสาอาเดพี่น้องเด้อไปพี่น้องกำลังกินตอนนี้ตอนนี้กำลังกินพี่น้องลานใอาจนิ่งใส่ทั้งนี้ยิมแล้วยิบแล้ว

เราเคยลงนะเคมา้วลงอเลยองเคยกันนะนัขานะนิ้วนะนักใหม่กว่าาต่เก่านี้บุี่้อ่ไหมมาพี่น้องหมูกกฐาทกันเนกระเป๋าล่าพี่น้องมือนีกระเปาลาพอน้องะไยังวะถ้าอน้องเรียน้องเรีนูกกาอนี้สิอันนี้สิกินหวานก่อนอหวาน เจ็ดโมงเมื่อวานอยังงอาเโมงเอายังไงห0 0 0บอท่านอูไัพัดหมืนันแล้วเปหลไดแบบื่ว่าเอาเล็บจะไปมาถึงาพัรถชื่อช่องงเบหาพัแซมหาร็วมาเินปรทานกันอลัสูตรเนาะหลัสูตรมโอ้ยมีกินยากินได้มือเอางวมาขาเลยเนาะ

สหลังจากจว่ากินกันเรียบร้อยพี่น้องนิน้ำราพี่น้องสภาพอ่ะปประมาณนี้พี่น้องินดิมเลยสภาพสิประมาณนี้ร้านดิมลวห่อเลยนิ่มใไหมบ้าด้วย กันบ่มีเพื่อนก็คือสิบ่มาฮอดพี่พี่น้องเลยอ่ามีเ <Okay, S 1> พื่นอนอย่างจีบข้ามาเลี้ยงกันบ่มีเพื่อนก็มาได้คือการไม่ได้เลยคือแคน้อ่ารุ่นน <laughs> ี้นัจหน่อยพี่นอ้องทาบกันมาเลี้ยงบุฟเฟ่นี่แหละผู้มาเลี้ยง <laughs> แต่ผู้ายนะคืองคอยผู <laughs> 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 ้นี้พามาเลี้ยงแต่ว่าเป่าล่าไม่คุ้นใจเล่นกระเป๋าเดียวกัน คนหลค์พี่น้องคนหลค์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แบบ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวอ่าเอ้าคลิปนี้ไว้สำนีพี่น้องพ่อคันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดี